สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะในห้องเรียนคณิตศาสตร์ โดยครู earn เองค่ะ ห้องเรียนที่จะเต็มไปด้วยความรู้ทางคณิตศาสตร์พร้อมวิธีการแก้ปัญหานะคะ ที่จะทำให้เด็กๆเนี่ยเข้าใจคณิตศาสตร์มากยิ่งขึ้นค่ะ วันนี้นั้นเราจะไปเจอกับเรื่องอะไร เราไปติดตามดูกันได้เลยค่ะ ไปเลยไปเลยค่ะสำหรับเรื่องที่พี่ป .หก จะเรียนกันในวันนี้นะคะ ก็คือจำนวนเฉพาะและตัวประกอบเฉพาะค่ะคาบที่แล้วเราเรียนเรื่องตัวประกอบทั้งหมดไปแล้วใช่ไหมคะ วันนี้เราจะมารู้จัก จำนวนเฉพาะกันบ้างว่าคืออะไรสำหรับจำนวนเฉพาะนะคะ ก็คือจำนวนนับที่มากกว่าหนึ่งและมีตัวประกอบสองจำนวนคือหนึ่งกับตัวมันเองนะคะอ่ะพูดแค่นี้อาจจะสงสัยเดี๋ยวครู earn ยกตัวอย่างให้ดูดีกว่าว่าเป็นแบบไหนนะอ่ะเรามาดูตัวอย่างที่หนึ่งอ่ะข้อที่หนึ่งควรสงสัยว่า ยี่สิบเจ็ดเนี่ย สำหรับข้อที่หนึ่งนะคะครู earn สงสัยว่า ยี่สิบเจ็ด เป็นจำนวนเฉพาะหรือไม่ เราจะตรวจสอบได้อย่างไร เราจะต้องไปดูตัวประกอบของมันค่ะ ว่ามันมีตัวประกอบเป็นอะไรบ้างอ่ะเรามาดูกันเลย อ่ะเรามาดูวิธีคิด เรามาหาตัวประกอบก่อนค่ะ ตัวประกอบเอาทั้งหมดเลยนะคะ ไม่เอาบางส่วนนะ ตัวประกอบทั้งหมดของ ยี่สิบเจ็ด ได้แก่มีอะไรบ้างคะ ตัวประกอบทั้งหมดของ ยี่สิบเจ็ด หนึ่ง ใช่ไหมอ่ะใช่หารหนึ่งหารยี่สิบเจ็ดลงตัว สาม ก็ใช่ เก้า ก็ใช่ ยี่สิบเจ็ด ก็ใช่ ตอนนี้ ยี่สิบเจ็ด มีตัวประกอบกี่ตัวเอ่ย สี่ตัวด้วยกันเด็กๆ มีหนึ่ง มีสาม มีเก้า มียี่สิบเจ็ด เพราะฉะนั้น ยี่สิบเจ็ด จะเป็นจำนวนเฉพาะไหมคะ ไม่เป็น เพราะเขาบอกแล้วจำนวนเฉพาะเนี่ยจะเป็นได้ก็ต้องมีตัวประกอบแค่สองตัวเท่านั้นก็คือหนึ่งกับตัวมันเองนะคะ เพราะแต่ตอนนี้มีสามกับเก้ามาด้วย จึงสรุปตอบได้เลย จึงสรุปตอบได้เลยว่า ยี่สิบเจ็ด ไม่เป็น จำนวนเฉพาะอ่า นะคะ เพราะ เพราะอะไรกันนะคะ เพราะ มีสามกับเก้า เป็นตัว ประกอบนั่นเองอ่าในเมื่อเรารู้จักจำนวนเฉพาะไปแล้ว เรามารู้จักตัวประกอบเฉพาะบ้างนะคะ เขาบอกว่าตัวประกอบเฉพาะเนี่ย คือตัวประกอบนะคะ ที่เป็นจำนวนเฉพาะ ก่อนเป็นตัวประกอบเฉพาะได้จะต้องเป็นตัวประกอบก่อน พอเป็นตัวประกอบเสร็จปุ๊ หากตัวประกอบนั้นเป็นจำนวนเฉพาะด้วย จะกลายเป็นตัวประกอบเฉพาะทันที แค่พูดแค่นี้อาจจะงง เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันค่ะ ครู earn อยากทราบว่าอ่ะดูไปทีละค่ะดูทีละข้อนะอ่ะดูข้อแรกก่อน ควรอยากรู้ว่า ตัวประกอบนะคะ ตัวประกอบ ของ อ่ะเอาเลขง่ายๆก่อน สิบสี่ ได้แก่อะไรบ้างคะ ตัวประกอบของ สิบสี่ ได้แก่อ่ะเขียนข้างบนตรงนี้ได้แก่ มีอะไรบ้าง มีหนึ่ง มีสอง มี อะไรคะ มีเจ็ด แล้วก็มีสิบสี่ ตัวประกอบอ๋อควรขอโทษนะคะ ควรตกคำว่าทั้งหมดนะคะอ่ะทั้งหมด เอาทั้งหมดด้วยนะ ตัวประกอบทั้งหมดของ สิบสี่ ได้แก่ หนึ่ง สอง เจ็ด และ สิบสี่ คราวนี้เรามาไล่ทีละตัวกัน ดูซิในสี่ตัวนี้ตัวไหนเป็นจำนวนเฉพาะบ้าง ตัวไหนบ้างคะ อ่า ดูทีละตัว ตัวไหนเป็นจำนวนเฉพาะบ้าง หนึ่ง ใช่จำนวนเฉพาะไหม อ่ะ ไม่ใช่ หนึ่ง ไม่ใช่จำนวนเฉพาะนะคะ สอง สอง ใช่จำนวนเฉพาะไหม ใช่ไม่ใช่ ใช่ สอง ใช่จำนวนเฉพาะ เพราะมีแค่หนึ่งและตัวมันเองที่หารลงตัวเอาสองใช่ ถัดไป เจ็ด ใช่จำนวนเฉพาะไหม ก็ใช่เหมือนกัน เพราะมีแค่หนึ่งกับตัวมันเองที่เป็นตัวประกอบนะคะ อ่ะ ต่อไป สิบสี่ สิบสี่ ใช่ตัวประใช่จำนวนเฉพาะไหม คำตอบคือไม่ใช่ เพราะ สิบสี่ ไม่ได้มีตัวประกอบแค่สองตัวคือหนึ่งกับตัวมันเอง แต่มีถึงสี่ตัวเลยเนี่ยมีสี่ตัวเลย เพราะฉะนั้นควรถามว่า ตัวประกอบ ดูดีๆนะคะ เฉพาะ ของ สิบสี่ ได้แก่ อ่า ได้แก่อะไรบ้าง ตัวประกอบเฉพาะของ สิบสี่ ได้แก่ สอง และ เจ็ด เป็นคำตอบสุดท้ายค่ะ อ่า เท่านี้เลยนะ เด็กๆสังเกตดูดีๆนะคะ สังเกตดูดีๆ บรรทัดบนคือคำว่าตัวประกอบ ทั้งหมดเนี่ยที่ควรเขียนตกเนี่ยตัวประกอบทั้งหมด แต่บรรทัดข้างล่างคือ ตัวประกอบเฉพาะ อ่า ดูดีๆนะคะ ตอนนี้เราไม่ได้ต้องการหาตัวประกอบทั้งหมดแล้ว เราต้องการหาตัวประกอบเฉพาะ เดี๋ยวดูตัวอย่างถัดไปอีกว่า ตัว ประกอบของ เอ่อ ยี่สิบห้า ได้แก่อะไรบ้างคะ อ่า ตัวประกอบของ ยี่สิบห้า ได้แก่ หนึ่งถูกไหมอ่ะมีหนึ่งทุกครั้งแหละหนึ่งเป็นตัวประกอบของตัวแหละห้า มีอะไรคะหนึ่ง ห้าและก็ยี่สิบห้าอ่ะมีสามตัวคราวนี้ตัวไหนเป็นตัวประกอบตัวไหนเป็นจำนวนเฉพาะหนึ่งใช่ไหมไม่ใช่เด็กจำไว้เลยนะหนึ่งไม่ใช่จำนวนเฉพาะถัดไปอีกห้า ห้าใช่ไหมห้าอ่านี่แหละใช่แล้วห้าเนี่ยเป็นจำนวนเฉพาะเพราะมีแค่หนึ่งและห้าคือตัวมันเองในการหารมันได้ลงตัวคราวนี้ยี่สิบห้าใช่ไหมยี่สิบห้าก็ไม่ใช่เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือตัวประกอบเฉพาะ ตัวประกอบเฉพาะของ ยี่สิบห้า ได้แก่มีตัวเดียวเลยก็คือห้านั่นเองค่ะ ไปค่ะเรามาดูคำถามแนวนี้บ้างก็ถามว่าสี่และสิบเอ็ดเป็นตัวประกอบเฉพาะของสิบสี่หรือไม่เพราะเหตุใดอ่ะเด็กๆสังเกตง่ายๆเลยนะเขาถามว่าสี่และสิบเอ็ดแสดงว่าถามสองตัวถามว่าการจะเป็นตัวประกอบเฉพาะได้ต้องเป็นตัวประกอบก่อนและก็ต้องเป็นจำนวนเฉพาะด้วย สี่เป็นตัวประกอบของสี่สิบสี่ไหมคะสี่เป็นตัวประกอบของสี่สิบสี่แต่สี่เป็นจำนวนเฉพาะไหม สี่ไม่เป็นจำนวนเฉพาะถูกไหมคะอ่าส่วนสิบเอ็ด สิบเอ็ดเป็นตัวประกอบของสี่สิบสี่ไหมสิบเอ็ดเป็นตัวประกอบของสี่สิบสี่แต่สิบเอ็ดเป็นจำนวนเฉพาะด้วยไหมคะก็เป็นเหมือนกันเพราะฉะนั้น สิบเอ็ดนี่แหละที่เป็นตัวประกอบเฉพาะของสิบของสี่สิบสี่ข้อนี้จึงตอบได้ว่า
ค่ะสำหรับคำตอบของข้อนี้นะคะ เราจะต้องแยกพิจารณาค่ะ โดยเราจะเริ่มที่ สี่ ก่อนนะคะ สี่ ค่ะ ไม่เป็นตัวประกอบเฉพาะของ สี่สิบสี่ เหตุผลนะคะ ก็เพราะว่า สี่ เนี่ย ไม่เป็นจำนวนเฉพาะค่ะ ในเมื่อ สี่ ไม่เป็นจำนวนเฉพาะ จึงเป็นตัวประกอบเฉพาะไม่ได้ค่ะ มาดู สิบเอ็ด นะคะ สิบเอ็ด จะเป็นตัวประกอบเฉพาะของ สี่สิบสี่ ค่ะ เหตุผลนะคะ ก็เพราะว่า สิบเอ็ด ค่ะ เป็นจำนวนเฉพาะค่ะ ในเมื่อ สิบเอ็ด เป็นจำนวนเฉพาะนะคะ ก็จะเป็นตัวประกอบเฉพาะด้วยค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับเรื่องที่เรียนวันนี้เจ้าจำนวนเฉพาะกับเจ้าตัวประกอบเฉพาะเนี่ยยากใช่ไหมล่ะเรื่องนี้นะคะเด็กๆจะต้องอาศัยการอ่านนิดนึงนะคะแล้วก็ทำความเข้าใจกับคำถามสักนิดนึงเพราะบางทีนะคะคำถามก็จะชอบถามมันกำกวมแล้วก็หลอกเราได้เหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นเด็กๆจะต้องหมั่นฝึกทำแบบฝึกหัดนะคะ ทำไปเรื่อยๆค่ะ เด็กๆจะเข้าใจเองว่า อ๋อ โจทย์มาแบบนี้ เด็กๆควรจะตอบไปในในแนวทางแบบไหน อย่าลืมนะคะ การจะเป็นจำนวนเฉพาะได้ จะต้องมีตัวประกอบเพียงแค่สองตัวเท่านั้นค่ะ ได้แก่ หนึ่ง และตัวมันเอง อ่า สองตัวเท่านั้นนะ และการจะเป็นตัวประกอบเฉพาะได้ จะต้องเป็นอะไรก่อนคะ จะต้องเป็น การจะเป็นตัวประกอบเฉพาะได้นะคะ จะต้องเป็นตัวประกอบก่อน พอเป็นตัวประกอบเสร็จแล้ว ก็ต้องเป็นจำนวนเฉพาะด้วย พอสองสิ่งนี้รวมกันก็จะกลายเป็นตัวประกอบเฉพาะนั่นเองค่ะ แล้วเราไว้พบกันใหม่ในคาบถัดไปนะคะ วันนี้ควรไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย